โอ้เอาเลยนะ แต่เพิ่นก็ต้องเน็บหูแล้วเขาเว้า
ยามเมาหรือว่าได้แล้วพอเท้าก็ดี ว่าตอนนั้น
สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ตอนนี้ นี่คือวันงานทำบุญบุญยังบุญแจกข้าวเนาะ หาญาตินะครับ อ่าคุณตานะคุณตา ก็เลยเนี่ยมีหน้าที่ ควบคุมโรงครัวนะครับมีอะไรเรามาดูไหม เปิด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 ดูเปิดเปิดเปิด หนึ่งเปิดหนึ่ง นี่ก็ เป็นอ่าเนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูทั้งหมดนะครับประมาณสี่ตัว ได้ชำแหละเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่หมูสี่ตัวได้แค่นี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกผักพวกที่เตรียมไว้ยำตอนเย็นนะครับแขกจะมาเยอะ นะส่วนมากก็
ที่ที่มาแตงนี่คือเป็นตะกินเถอะวะ
นี่ก็คือส่วนผักนะครับรอเตรียม ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ ส้มตำนะครับ
ว่าเข้มนะจู ถ้าบอกหมูย่อกันกูไปซื้อร้านหนุ่มเพื่อดิ
นี่ก็คือกำลังเตรียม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 นะมีแต่สาวสวยๆ อายุเท่าไหร่น้องนี่สามสิบสามใช่หรือไม่
แปดแปดค่ะ
แล้วแล้วน้องน้องเคยขึ้นไปหลังเขื่อนไหม
ไม่ค่ะ อยู่แต่บนเขื่อนค่ะ
อ่า ตอนนี้ก็คือโรงครัวนะครับโรงครัวโรงครัวนะครับมีแม่ครัวนะครับนี่ก็แม่ครัวนะครับ แล้วก็มียายายมา ล้างจานเด้อพี่น้องเด้อ ซอยล้างจาน
ได้ก็เอาอีร้อยหนึ่งพ่อเลยบอ
ล้างจาน ทิศกาโตะสวัสดีกาโตะสวัสดีแม่ เออทิศกาโตะนะครับนี่นะครับ ไปไปสันเขื่อนนานไหมสันเขื่อนนะ บ่นาน
บ่นาน
ไปทำอะไรกับสีกาอยู่สันเขื่อนนะ
ไปเฮีย
เล่นน้ำ
เย็นบ่ไปเย็น ไปน้ำโกดิ
นี่คือข้าวกับข้าวครับข้าวเตรียมทำกับข้าว จะมีต้มไว้รอทำพะโล้นะครับ นี่ก็ ทอดน่องไก่ นี่กำลังทอดนะครับ ทอดทอดทอดตั้งแต่เช้าไปบ่นี่ ตั้งแต่เช้าอยู่นี่ตลอดเลยเป็นบ่ ก็จะรับหน้าที่ใครหน้าที่กันนะครับ นี่คือหน้าตาของที่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สองเตาเลยครับนะ มาดูหน้าตาพะโล้นะครับ ตัวนี้ยัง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 บ่สุกเลยเป็นหมอนูนา ยังยังพะโล้ยังครับรออีกหน่อยนะครับ พะโล้ก็จะมีสองหม้อด้วยกันครับ ในส่วนนี้ก็จะทำการบีบคั้นนะครับ พวกนี้ชอบข่มเหงนะครับ อยู่บ้านก็จะข่มเหงลูกผัวมาอยู่นี่ก็บีบคั้นมะนาวเลยครับนะ เอาไว้อย่างนี้เฮ็ดยำบ่ โอ้ยำนี่ก็ส้มตำรสเด็ด จากแม่สี แม่สี เอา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 ห้องได้ไหมห้องได้ไหมเอาบางหน้าตัวบีบนะ
น้ำตวงมันนะ
โอ้ยโอ้
น้ำตวงมันนะ
ตึ๊บนั่นห้องอีกห้องอีกห้องอีก เอาเอา
พ่อแล้วมันด่าน้อย
โรยโรยโรย กระถินนะครับนี่ อ่ะไปดู เราก็จะมาดูแม่ครัวแม่ครัวเอา วันนี้แม่ครัวของเรานะครับแม่ครัวนะครับนี่ แล้วบ่ายๆอีกสักหน่อยก็จะเป็น <laughs> ถูกครัวครับ พอเริ่ม เริ่มเริ่มจะ อืมช้างหมดหลายเชือกแล้วนะครับ อืม ดูหน้าตาแม่ครัวทั้งหมดนะครับนี่ สงสัยนี่ประมาณ เย็นๆนี่จะถูกครัว เมาเมาช้าง อืม นี่คือทางด้าน พ่อครัวนะครับ หน้าตาหล่อเหลาเอาการ โอ้นะครับนี่มาช่วยงานนะครับเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับ เป็นพี่เป็นน้องนะครับเป็นพี่เป็นน้องก็มา ซอยกัน
มันไม่เอา
อย่าเพิ่งไปถือ
อันนี้แหละ
นะครับ
ถ้ามึง
ลุงขึ้นมาเลย
เอาเอาจำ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 
มาเยี่ยมมันเขาน้อยไม่มาเยี่ยมมามาพูดจังหวะ พี่เล็ก
ปั๊บน่าเนี่ย ก็หลังจากเสร็จ อ่า ชำแหละเนื้อ เอาเอา เอา เอาลองเลยเร็ว หลังจากชำแหละเนื้อนะครับคั่วเนื้อนะภาษาอีสานเขาเรียกคั่วเนื้อ
เจ้าบอกเรื่องมาทางหลังคนนะ
เดี๋ยว
เงินมาแต่งมันมาได้
ก็ นั่ง ทำการปิ้งย่างนะครับกินข้าวนะครับ นี่คือวิถีชีวิตของคนทางภาคอีสานนะครับ ทางบ้านผม นะครับ ก็
เขา
ช่วยๆกันไปนะครับ
อันนี้แหละกูมันเขาไม่ว่าจะไว้
มาอย่างนี้คือดูเดือดแท้น้องคือคุยกันไหนเป็นไหนเนี่ยเป็นไหนเนี่ยคุยกันไหนเนี่ยคือเสียงดังแท้
เออจะไปอัดเดี๋ยวเริ่มมันโอ้ย ลาเนี่ย
หน้าตาล่อต้องให้ให้ให้ลานอัดลงไป
โอ้ยลอยแล้วเนี่ย
อืม
แม่นอยู่ดอก
คนคนบ่ล่อผมบ่ถ่ายลงไปได้
อย่าไปว่าในนั้นหลาน
อ่า นี่ตาตานี่ก็ล่อนี่เห็น หน้าตาหน้าทางดังคม สมัยสมัยเป็นบ่าวนี่คือ
เออมันก็คักอยู่ดอกผมมักผู้เจ้างามผมมักผู้เจ้างามเออนั่นละนั่นละบอกผู้เจ้างามลุงมีว่าเนี่ย
กุละเนาะผู้สาว ผู้สาวคือสิลายบ่ตา อืม นี่ โอ้
ลูกเคยจะมาที่มันจะเลยครับ
โตแพ้เชื่อเลยนี่
เอ็ดดินบ่เอ็ด เอ็นี่เรียกว่าเดี๋ยวเอาคิกมาแล้ว
อืม
เอ็ดดินบ่เอ็ด เอเลีย
เดี๋ยวไปกินกับแก้มกับ
ไอ้
อืม
เอเลียเราจะไปออกข่าว
นี่ครับคือกลุ่ม
ปลาจะมา
ญาติพี่น้องนะครับ ที่มาช่วยงานมื้อนี้ นะครับ
ปิ้งกับมือเมื่อละ มือไปแล้วและปิ้ง
ก็ถ้า เฮ็ดผู้เดียวหรือผู้ใดผู้หนึ่งก็คือสิเฮ็ดบ่ได้นะครับ นี่ก็คือหวายครับหวาย
ไฟดับมาแล้วปั้นเดียว
ญาติพี่น้องมาช่วยงานบุญก็เอาหวายมาให้
แกะเลยแม่วายแกะเลยแม่ แกะเด้อมันแกงเด้อแกะเลยแม่
อืม
เขามาเอ็ดงานอยู่แล้วนะฮะ
นี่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 ตัวนี้เด็ดเลยตัวนี้
คนมึงย่าง
โอ้กินไปก่อนนะ
เขาจะเอา
อ่า
เขาจะมาเอ็ดกู้รถใครมึงแล้ว
ไปพุ่น
ปั๊บ
มึงขาย
โอ้แค่ยังดีอยู่เนาะลุงเนาะ
แม่เขา
เอาอีกอีกอีกคำหนึ่งเนาะอีกคำหนึ่งเนาะ
กูบอกแล้วว่าโอ้มึง
เออนี่นี่นี่แซ่บนะ
ไม่ได้กิน
กู ไม่ได้จะฆ่าอีกแค่
นี่นี่ก็คือลุงคำนะครับ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะครับ พาลูกหลานเฮ็ด
เดี๋ยวนะตาชูเมเดี๋ยวนะ
บอกมัน บ้านที่โมมาเลยมัน
ทำมันชิกจะบ้าน
กูก็เข้าไป
ตาจุเมธนี่เป็นเคยนะครับ เช่นเดียวกันกับผมนะครับ
ถอนหมวกถอนหมวกสุเมธถอนหมวก
เคย มาจากไหนนะ ฮะ
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีบ่ ถ้าทวดทอดทอดหมวกไปนี่เหมือนทิศกาโตะเลยนะครับเนี่ย
โอ้ยถอนหมวกถอนหมวกสุเมธ
ทำไมทำไมคุณชอบสันเขื่อนล่ะ ทิดเมฆ
สุเมธถอนหมวกถอนหมวก
นี่ก็เคยสลองนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นเคยซะส่วนมากนะครับ ก็เราก็ช่วยๆกันนะครับ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ
ถ่ายกันแม่แก้วายถอด
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
ถ่ายแม่แก้วาย
ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีครับ
โอ้หมูมาเตย